วัสดีค่ะทุกคนแพทเองนะคะ ช่อง Patty Supatcha ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็จะมาบอก ห้า trick นะคะสำหรับการวาดรูปให้น่ารักนะคะแอปที่ใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นแอป ibisPaint นั่นเองค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะแพทได้โพสต์ลง story นะคะใน ไอ จี นะคะว่าเออทุกคนมีคำถามอะไรอยากจะถามไหมนะคะ แล้วแพทก็ไปเจอคำถามหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนด้วยนะคะ ก็เขาถามว่ามี trick วาดรูปยังไงให้น่ารักใช่ไหมคะแพทก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีนะ แล้วก็แพทได้ทำเป็น trick สั้นๆนะคะ ที่สอนลง story ไปด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเอามาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะ ก็เลยเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ trick ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการเลือกใช้เส้นนะคะ ซึ่งปากกาที่แพทใช้ประจำนะคะ จะเป็นปากกาที่ชื่อว่าปากกาวาดรูปนะคะ
อันนี้จะเป็นปากกาที่แพทใช้ประจำเลยนะคะ เขาจะชื่อว่าปากกาวาดรูปนะคะ ทุกคนนี่มันจะอยู่ตรงนี้ ลักษณะของปากกานะคะ มันจะเป็นปากกาที่แบบปลายทั้งสองด้านเนี่ยมันจะเป็นกลมๆนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ
สองนะคะทุกคนเลือกใช้สีที่มัน soft ๆนะคะสังเกตนะคะ นักวาดหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะใช้สีที่มัน soft ๆนะคะ หรือว่าจะใช้สีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะก็จะทำให้ภาพเนี่ยดูน่ารักมากขึ้นนะคะ
สำหรับการเลือกสีนะคะ ทุกคนก็แพทจะไม่ลากมาจนสุดมุมนี้นะคะ แพทจะลากขึ้นมานิดนึงนะคะ มันก็จะได้สีที่ soft ลงนะคะ แล้วก็อาจจะดึงมาฝั่งนี้อีกหน่อยนะคะ สีมันก็จะ soft ลงนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนก็ลองเลือกสีดูนะ อันนี้มันก็จะเป็นสีแบบ สีแดงที่ดูแบบ soft ลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลากมาจนสุดปลายนี้นะคะ มันก็จะแบบสดใสเกินไปนะคะ นี่ลองดูสีฟ้าสีน้ำเงินกันบ้างนะคะ อันนี้มันก็จะแบบดูสดใสเกินไปใช่ไหมคะ อาจจะลากมาประมาณนี้ก็ได้นะคะ นี่มันก็จะดูน่ารักมากขึ้นนะคะ
หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเออเลือกใช้สีไม่เป็นนะคะ หรือว่าบางสีที่เราเลือกมาเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เข้ากันเลย ก็สามารถไปดูใน Pinterest นะคะ หรือว่า search Google ก็ได้ Pantone Pastel หรือว่า Pantone แล้วก็ตามด้วยประเภทสีที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปเซฟภาพมานะคะ แล้วก็มาดูสีจากที่เราเซฟมาก็ได้นะคะ นั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการเลือกใช้สีค่ะ สาม การปรับความเสถียรนะคะ ก่อนที่เราจะวาดเนี่ยแพทอยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปแรกๆนะคะ จนถึงตอนนี้นะ ก็ยังมีคนถามอยู่นะคะ ทำยังไงไม่ให้เส้นยึกยือนะคะ ทุกคนแพทเนี่ยได้ทำลงเพจไปแล้วนะคะ อธิบายไปแล้วเนาะ แล้วก็แพทจะมาบอกในคลิปนี้อีกทีนะคะ
วิธีการนะคะ ทุกคนให้ทุกคนมาเลือกที่แปรงสีก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ตัวรักษาความเสถียรนะคะ จะสัญลักษณ์นิ้วนะคะ แล้วก็มาลากให้ถึงสิบเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกคำว่าหลังนะคะ เท่านี้เองค่ะ มันก็จะช่วยรักษาความเสถียรของเส้นนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตดูนะ มันก็จะช่วยแบบว่ารักษาความเสถียรนะคะ มันก็จะช่วยปรับให้เรานะ ลองใช้ ประมาณหนึ่งนะคะ หรือว่าปิดไปเลยนะคะ ก็มาดูความแตกต่างนะคะ ทุกคนจะเห็นว่า เขาไม่ได้ปรับ ช่วยปรับเส้นให้เราเลยนะคะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน แต่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ ทุกคน บางคนแบบอยากวาดสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย ถ้าเราเลือกใช้สิบเนี่ย มันอาจจะแบบไม่เป็นสี่เหลี่ยมให้เรานะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ เลือกลองเลือกใช้ให้ถูกนะคะ
สี่เวลาวาดนะคะ จะวาดให้มนๆนะคะ มนๆยังไงนะคะ ก็คือจะไม่วาดให้มันเป็นเหลี่ยมเป๊ะจนเกินไปนะคะ หรือว่าเออจะเป็นการวาดจากมือของเราเลยนะคะ วาดจากแบบลายมือลายเส้นของเราเลยนะคะ มันก็จะดูน่ารักนะคะทุกคน ถ้าใช้เส้นที่หนาๆ ถ้าทุกคนอยากวาดที่มันที่เป็นการ์ตูนที่มันมีเส้นนะคะ ก็พยายามลองใช้เส้นที่มันหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้สีดำนะ ก็อาจจะลองใช้เป็นแบบสีเกือบดำนะคะ แบบลากขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบเท้าเข้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูน่ารักมุ้งมิ้งมากขึ้นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า ทริควาดรูปให้น่ารักนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ลองเอาไปวาดตามกันดูได้นะคะ ก็หวังว่ารูปของทุกคนนะคะ จะดูน่ารักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทริคที่แพทได้พูดไปนะคะ ก็เป็นทริคสำหรับเอ่อความคิดเห็นส่วนตัวของแพทนะคะ ทุกคน เพราะว่าการวาดแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ น่ารักของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ทุกคนก็หวังว่าเออจะเอาไปปรับใช้ในงานของตัวเองได้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะวาดรูปให้น่ารักมากขึ้นได้นะคะสำหรับใครที่วาดแล้วนะคะ ก็ส่งมาอวดแพทได้นะคะ ที่ ig นะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอยากจะแชร์ทริคต่างๆนะคะ ของตัวเองก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย